ทำไมมาเจออะไรเนี่ยร้านกล่องสุ่มใช่ไหม อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ร้านนี้มาเป็นประจำ
อันนี้ชื่ออะไร มิโกะ
ไม่หยิบ
สุ่ม
ถ้านี้หนักก็หนูหน่อย
คิมอน V6 อะไรเนี่ย
สองถุง
โคเบ
สามชั้นเหมือนกันใช่ปะ
โคเบพ่อก็อ่านไม่ออกนะเป็นรูปหมี จะได้ตัวไหน
เป็นหอม
มีครีมหอมด้วยว้าวเป็นตากิ้งไหม
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่เป็นตาวิงเหรอไม่เป็นไร
จะบอกนะว่าเป็นตาวิงก็
ตา วิงแม่ชอบตรงเนี้ยตรงผมอะมีผมหน้ามาด้วย
เฮ้ย ทำไมนี่มันตากิ้ง
ฮะ จริงเหรอ
ไม่ใช่ตาวิง
อ้าวไหน อ้าว
ทำไมมาเจออะไรเนี่ยร้านกล่องสุ่มใช่ไหม อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ร้านนี้มาเป็นประจำ
อันนี้ชื่ออะไร มิโกะ
ไม่หยิบกิ๊บก่อน
เซต Animal Party เอากล่องไหนน้องไม
กล่องนี้
อันนี้มันคืออะไร ฮะ
ไม่เอา
เป็นรูปกุญแจใช่ไหม นี่กุญแจ
หยิบกิ๊บก่อน
โอเค เจอร้านกล่องสุ่มอีกแล้วเอาอันเดิมใช่ไหม โอเคอันนี้ใช่ไหม อ๋อโอเคนี่น้องไม้จุ่มมาละอันหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเปิดดูดีกว่า นี่ร้านกล่องสุ่ม
ถ้านี้หนักก็หนูหน่อย
คิมอน V6 อันนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะ แบบนี้ เป็นรูปแบบนี้เลย ทำไม คิมอนอย่างนี้ด้วย ไหม ทำไมเป็นเลือกคลิปอยู่ อันนี้ก็จะเป็น อะไรอะ
สองถุง
โคเบ
สามชั้นเหมือนกันใช่ปะ
โคเบพ่อก็อ่านไม่ออกนะเป็นรูปหมีตัวแบบนี้ อันนี้เป็นอะไร โอ้ อันนี้ก็น่ารักกันน้องใหม่ ได้ยัง ได้แล้วใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกันที่บ้านกันดีกว่า กล่องมันก็น่ารักเลยเนี่ย ตอนนี้เราก็เอากล่องสุ่มที่เราซื้อเมื่อกี้กลับมาเปิดที่บ้านแล้ว
กลับมายังครั้งของเรา
ใช่นี่วงการนี้เราเข้าแล้ว
เข้ายาก เข้าแล้วออกยาก
ออกยากมาก
เข้ายากด้วยนะกว่าจะทำใจเข้าพอเข้าแล้วก็ออกยากเลยทีนี้
เข้ายากด้วย ใช่วันนี้ น้องใหม่ เราไปจุ่มชื่ออะไรลูก
มิโกะ
ชื่อมิโกะ
น้องมิโกะนะคะ
น้องมิโกะเหมือนอะไรนะคิมอนใช่ไหมน้องใหม่
ตาน้องแสนน่ารัก
น้องตาน้องน่ารักนะ
อ๋อตาน้องน่ารักอันนี้
แม่ไปแอบสืบมาว่าน้องมีตาวิงกับตากิ้งใช่
ตากิ้ง
ใช่ใช่ไหม
ลุ้นเลยลุ้นเลยจะได้อะไร
ไหนไหน ไหนข้างๆเป็นไง
แต่น้องอยากได้ตากิ้ง
ให้น้องๆดูหน่อยมีอะไรบ้างคะ
มีอะไรมั่ง
น้องไม่อยากได้ตัวนี
น้องมาอยากได้ตัวนี้
ขอดูใกล้ๆหน่อยขอดูใกล้ๆหน่อย
น้องไม่อยากได้ตัวนี้นะ
อ่า
ไหน
พ่ออยากได้ตัวนี้
อ๋อมี
แม่อยากได้ตัวนี้
อะไรนะ
อันนี้ของน้องไม้นะ
อ๋อนี่เป็นเวอร์ชันรูปสัตว์ใช่ไหมน้องไมค์
ใช่
ใช่ใช่รูปสัตว์
ใช่ไหมเหมือน เหมือนคิมอนที่น้องไมค์ซื้อมา
แต่มันไม่รู้นะว่าวีอะไร
อ๋ออันนี้มันเหมือนแบบว่าเพิ่งจะออกมาใช่ไหมเป็น
เพิ่งออกมา
Animal Party เวอร์ชัน 1
จังหวะน้องไม้ไปเจอพอดีเลย
ใช่เพราะเห็นว่ามันก็น่ารักด้วยนะมันมีมือข้างๆด้วยก็เลยให้น้องไมค์ลองจุ่มมา
ให้น้องมาอยู่บ้านเรา
จริงๆอันนี้น้องไม้เป็นคนเลือก
จริงๆน้องไมค์เป็นคนเลือกใช่น้องไมค์เป็นคนเลือกก็เลยลองซื้อดีกว่า
มาผลมันนุ่ม
โอเค
อ๋อขนมันนุ่มใช่ไหม
จะพรุ่งนี้จะแฝงไปโรงเรียน
ทีนี้แฟนไปโรงเรียนด้วย
เอาน้องไปโรงเรียนด้วยมีประโยชน์มาก
<laughs> พอน้องไม้เห็นนะมันน่ารักเลยใช่ไหม
ใช่
ทำไมก็เลยอยากได้เดี๋ยวเรา
ช่วงนี้มีแต่ของกระปุกกระปิ๊ก
ช่วงนี้มีแต่ของกระปุกกระปิก
สับวัยรุ่น
โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูน้องมิโกะดีกว่าว่าจะเหมือนคิมอน หรือ ชื่ออะไรนะที่ว่ามันร้องไห้นะทำไม
ใช่เบบี้อ่ะ
มีเบบี้ที
เบบี้ทีใช่เบบี้ทีแม่
เบบี้ แม่สับสนชื่อแล้ว
มาเดี๋ยวเรามาลุ้นแกะกันดีกว่า
แม่จะเก่งนะแม่ จับมือใคร
พ่ออยากได้หมี
ขอบคุณค่ะลูก
น้องไม้อยากได้แบบหน้ากล่องจริงๆ
ไม่พ่ออยากได้กระต่ายน้องมาอยากได้หมีแม่อยากได้อะไรก็ไม่รู้
แม่อยากได้ตัวสีขาว
ตัวสีขาวเป็นตัวอะไรไม่รู้นะแต่ข
เอาเหมือนแพะเลยอ่ะเหมือนแพะเลย
ออย่างเดียวว่าต้องได้เป็นตรากิ้ง
ใช่
นะเพราะว่าพ่อไม่อยากได้ตราวิงแล้ว
แต่ ใจน้องเต้น
<laughs> เราแกะมา
ปุก
2 รุ่น3 รุ่นแล้วได้แต่ตาวิงเราอยากได้ตากิ้งมั่งเขาวเนี้ยมา
เนี่ย
โอเคมาเดี๋ยวน้องไม้ เรามาลุ้นแกะกันดีกว่า น้องไม้แกะเลย น้องไม้ จะได้ตัวอะไร
จะไม่ดู
ลุ้นลุ้นลุ้นอ๋อไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ดอ๋อ นี่ ไม่ดูการ์ดไหนดูคนอุ้ย ถุงน่ารัก ไหนเรามายึดถุงหน่อย ขอดูชัดๆหน่อย ถุงหน้าแค่ถุงแพ็กเกจก็น่ารักแล้วอะ อันนี้น้องไม้เห็นการ์ดยัง
อย่าง
คำนี้ว่ามันเป็นตัวอะไร
ตรงไหนตา
จะได้ตัวไหน
กลิ่นหอม
มีกลิ่นหอมด้วย ว้าว
<laughs> มีกินหอมด้วยเลยน้องไม้
สีม่วง
สีม่วง
กระต่าย
กระต่าย กระต่ายเหรอ
กระต่ายยังไม่เคยมีเลย
ใช่
จริงเหรอตัวไหน
นะ
นี้
อ๋อตัวนี้เหรอ
มาลูก
ขอยังไง
โดนตายกิ้งอีกแล้ว
ยังไงก็ขอให้ตากิ้ง
เอ้ย
ยังไง
ตากิ้งไหม
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่เป็นตาวิงเหรอไม่เป็นไร
จะบอกนะว่าเป็นตาวิงโอ้
ตาวิงไม่เป็นไรค่ะ
ไม่อะไรน่ารัก
น่ารักมากน่ารักมาก
น่ารักใช่ไหมไหนขอดูใกล้ๆหน่อย
ถึงจะไม่ใช่ตาติ้งแต่น่า
เฮ้ยแต่น่ารักไหนน้องไม้ขอดูหน่อยใกล้ๆหน่อยขอดูหน่อยโอ้โห
ไหนนะ
มีมือด้วยน่ารัก
ถ้าเรา กินเยอะๆมันไม่ดี
น้องไม้ มีมือด้วยน่ารักอ่ะ
น่ารักนะ แม่ชอบตรงเนี้ยตรงผมอะ <laughs> ผมหน้ามา
เฮ้ยน้องไม้นี่มันตากลิ้ง
ฮะ จริงเหรออ้าวไหน
ไม่ใช่ตาวิง
สรุปลงมาได้สมใจเหรอ
น้องไม้ พ่อมองแล้วว่าทำไมไม่เหมือนแบบนี้ จริงๆมันคือตากลิ้ง
อ้าวมันตากิ้ง
โอ้
ไหนดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งให้น้องๆดูอีกทีหนึ่ง
เขาดูอีกทีนึง ไหนไหนนี่ตากลิ้ง นี่ถ้าตากลิ้งก็จะเป็นอย่างนี้ พ่อก็ว่าอยู่ว่ามัน
สรุปวันนี้น้องไม้
ไม่ตาวิงเหมือนคิมอนแบบนี้
สมใจเลย
ไม่ชอบแบบเนี้ย
โอ้ในที่สุดเราก็ได้ตากลิ้งแล้ว
จุบๆน้องหน่อยจุบๆน้องหน่อย
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
จุ๊บ
ทำไมขอพ่อดูหน่อย ขอพ่อดูใกล้ๆหน่อย นี
น่ารักมากเลยอ่ะ
่ อันนี้ชื่อ มิโกะ
นี่ก็
มิโกะใช่ไหม นี่เป็นตากลิ้งด้วย
ดวงดี
ดวงดี
ดวงดีสมใจแล้ว
<laughs> ก็จะไม่ใช่ตาวิงแบบนี้นะนี่ถ้าเป็นแบบคิมอนตาวิงก็จะเป็นแบบนี้นี่ตาวิงเขาก็ตาแบบอยู่เฉยๆ
โชว์การ์ดโชว์การ์ด
ไหนมาดูการ์ดหน่อย การ์ดเป็นไง
เออ
เป๊ะโคซิเยอร์
อ๋อแปะ
แต่อันนี้ไม่มี
นี่อ๋อหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย กระต่าย นี่ Animal Party เหมือนแบบว่า สัตว์กำลังร่าเริงสนุกสนานนะ เวอร์ชันนี้ มา ในที่สุดเราก็เปิดไปแล้ว กับที่ น้องก็ชื่อว่าอะไรนะ
มิโกะ
มิโกะ เวอร์ชัน1เลย Animal Party อ่ะ นี่ได้ไปอีกหนึ่งจุ่มแล้ว สำหรับคลิปนี้ เรา ขอลาไปก่อนละกันแล้วก็ จะเปิด คลิปไหนอีก
อย่าลืมอะไรคะน้องไม้
กดติดตาม
อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Smile Family YouTube ด้วยนะคะ
ว่าเรา
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วย
จะไป จุ่มกล่องจุ่มอะไร หรือว่า
คอมเมนต์มาบอกได้เลย
ไปที่ไหน คอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วยวันนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะ
คอมเมนต์มาบอกได้นะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สมใจแล้วสมใจแล้ว
สมใจ